โดยพิธีกรรมภาคเช้า คณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตร ศศิชา สิริพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร โดยกัลยาณมิตรจิตดาราเพชรชมพู เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายระเบียบดอกไม้ โดยกัลยาณมิตรวิไลพรแสงสุข และกัลยาณมิตรเบญญาภามาติโน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์จำนวนห้ารูป ต่อมาจึงเป็นพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐิน โดยคณะประธานได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าบริวารกฐิน ร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางความปลาบปลื้มปิติของคณะประธานเอก คณะเจ้าภาพ และสาธุชนที่มาร่วมงาน ต่างส่งเสียงสาธุการต้อนรับไม่ขาดสาย จากนั้นกัลยาณมิตรชื่นชีวัน กัลยาณมิตรสะเทือน กลึงพุทธา ท่านประธานเอกได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าบริวารกฐิน และในโอกาสนี้ พระมหาสรรเสริญสุตตชิโย เจ้าอาวาสวัดภาวนาโตรันโต ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียคถา และกล่าวอนุโมทนาบุญกับท่านประธานเอก และเจ้าภาพผ้าป่าทุกๆคณะ ซึ่งก่อนเสร็จพิธีกรรม ทุกท่านได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ สร้างความปลื้มปิติให้แก่สาธุชนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ทั้งนี้ตลอดพิธีกรรมของคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามที่หน่วยงานภาครัฐกำหนดเป็นอย่างดี